อ่ากลับมาชมบรรยากาศที่ วัดโพกันต่อนะคะ ก็ตอนนี้ใกล้จะเสร็จพิธีพุทธาภิเษกแล้วค่ะ อาจารย์ลินก็เดินลงมาแล้วไม่แน่ใจว่าหลวงปู่ศิลาจะออก ตรงประตูนี้หรือว่าประตูด้านโน้น ถ้าประตูด้านโน้นก็ต้องหามุมนิดนึง เอ่อข้างบนก็ค่อนข้างแน่นนะคะ คนเยอะจะขยับทีก็ต้องค่อยๆขยับไปพร้อมๆกัน หลวงปู่ศิลาออกมาจากโบสถ์แล้วนะคะ หลวงปู่ศิลา ลงมาก่อน เป็นรูปแรกเนาะ ก็มีทีมเจ้าหน้าที่วัดนะคะ เตรียมวีลแชร์ของหลวงปู่มาไว้ให้แล้ว
ไม่ทันไม่ได้ออกมาไม่ได้แล้วเพราะว่าเจ้าหน้าที่กัน ไม่ได้ไม่ได้สิ
หลวงปู่ศิลาออกไปแล้วนะคะ ออกทางด้านโน้นนะคะ ก็ญาติโยมที่อยู่ด้านล่างนะคะพอรู้ว่าหลวงปู่ศิลาลงไปแล้วก็พากันแห่ไปทางด้านโน้นเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลวงปู่จะออกทางเดียวกับสมเด็จพระสังฆราชไหมนะคะแต่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่วัดเตรียมเส้นทางออกทางเดียวกับสมเด็จพระสังฆราชไว้อยู่นะคะ อยากพาลงไปนะลงไม่ได้เลยแน่นมากข้างบนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเหมือนวีลแชร์น่าจะวนมาน่าจะอ้อมมานะคะเพราะว่ารถหลวงปู่มารอรับทางด้านนี้ออกทางเดียวกับสมเด็จพระสังฆราชนะคะ ว่าหลวงปู่ลงทางนี้ เออใช่ว่านวนมาว่านเดินวนมาพี่จะหาทางลง คนแห่มาห้อมล้อมหลวงปู่อยู่เนี่ย เจ๊หลวงปู่อยู่ไหนละ
ครับไปนู่นแล้วครับ
ถ่ายทันปะ
ไม่ทันเลย
ไม่ทันเพราะไม่ดูใช่ไหม
ไม่มีใครถ่ายทันเลยพี่เขาไปกันเร็วมาก
อ๋อหลวงปู่น่าจะออกไปแล้วนะคะน่าจะไม่ทัน
ขนาดว่าพี่เอ็มไหวๆยังถ่าย
เพราะว่า
พี่ถ่ายทันไหมล่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็พี่เจ้าหน้าที่เนาะต้องรีบพาหลวงปู่ออกไปเลยนะคะเพราะว่า
ทันปะ
คนค่อนข้างเยอะจริงๆ เดี๋ยว น่าจะออกประตูนี้นะแล้วก็มีรถมารอรับอยู่ฟากโน้นนะคะอาจจะพาหลวงปู่ไปขึ้นรถกอล์ฟก่อนแล้วก็พาขับรถกอล์ฟออกไปนั่งรถอีกทีหนึ่งนะคะ น่าจะ เราก็น่าจะไปไม่ทันหลวงปู่นะเนี่ยเพราะคนแห่ไปเยอะเลย
มานิวายานิวา นเล เอวะโพธาจุม
อันไหนพระสังฆราชอันนี้ เมื่อกี้เขาออกประตูนี้พอดีไง
อ่ะโอเค ก็ถือว่าสำหรับพิธี พุทธาภิเษก พระกริ่งรุ่นมหามงคลนะคะก็ เดี๋ยวก็มีหลวงปู่ศิลาเนาะที่เอ่อเดินทางออกกลับออกไปก่อนนะคะเนื่องจากว่า คนค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็พอหลวงปู่ออกมาเนี่ยสาธุชนก็วิ่งตามอยากจะไปกราบหลวงปู่นะคะแต่ว่าในส่วนของพระเกจิรูปอื่นๆท่านก็ยังคง สวดทำพิธีอยู่ด้านบนโบสถ์นะคะทุกคน นี้ก็เป็นบรรยากาศที่ด้านล่างละได้ลงมาละคือพอหลวงปู่ศิลาออกมาเนี่ย โอ้โหคนก็วิ่งกรูกันเลยนะคะก็เลยทางโล่งให้พอได้เดินลงมาได้เดินออกมาให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศข้างล่างได้เนาะ ส่วน ตรงนี้พี่ๆเขาก็เป็นทีมหล่อพระกริ่งนะคะ เอามาดูเตากันหน่อยแล้วกัน
ตามกันไปดีใหญ่หลวงปู่ขึ้นรถไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นเตาหล่อพระกริ่งนะคะที่เมื่อสักครู่นี้มีการหล่อพระกริ่งเนาะ ก็หล่อแล้วแล้วก็ หลายคนก็มา เขาเรียกว่าดึงสายสิญจน์น่ะแย่งสายสิญจน์ในพิธีกันอยากก็ถือว่าเอาไปเป็นสิริมงคล ไม่ทัน ออกไปเลยแบบวุบ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะก็สาธุชนก็มีหลายคนพยายามวิ่งตามเดินตามเอ่อทีมอุปถากแล้วก็หลวงปู่ศิลาไปหลวงปู่ศิลาออกจากโบสถ์ ออกจากโบสถ์ทางด้านนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ออกประตูด้านโน้นนะคะ ตรงโน้น ตอนแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เอ่อเตรียมทางออกไว้ให้สองทางก็มีตรงนี้กับทางเดียวกับที่ทางสมเด็จพระสังฆราชออกไปนะคะแต่ว่า หลวงปู่ศิลาก็ออกประตูนี้ไปก็เลย เนี่ยแหละค่ะประชาชนก็วิ่งตามกันอยากจะไปไหว้หลวงปู่เนาะ เราก็พยายามวิ่งตามแต่ว่าก็ไม่ทันเหมือนกันก็ในส่วนของพิธีพุทธาภิเษกก็ยังดำเนินต่อไปอยู่ด้านในนะคะ ก็ยังมีพระอาจารย์พระเกจิรูปอื่นๆท่านก็กำลังสวดทำพิธีอยู่ด้านบนนะคะ
ปุริสังวตามิโย ริยสัจจานิเว
สำหรับใครที่ถามว่า พระกริ่งรุ่นมหามงคลนี้เนี่ย จะหาเช่าได้ที่ไหน เอ่อเดี๋ยวให้ดูภาพประชาสัมพันธ์ที่ทางเพจวัดโพทำขึ้นนะคะ เป็นแบบนี้
ปัญญาณสุเทติตา
ลูกเพจสามารถเข้าไปที่วัดโพได้เลยเพจวัดโพนะคะพิมพ์วัดโพภาษาไทยนะแล้วก็ชื่อเพจมันจะเป็นวัดโพภาษาไทยแล้วมีวงเล็บภาษาอังกฤษนะคะเข้าไปที่เพจวัดโพแล้วก็สอบถามรายละเอียด ของการเช่าบูชาพระกริ่งรุ่นมหามงคลนี้ได้เลยนะคะ หรือไม่งั้นเนี่ยก็สามารถมาติดต่อสอบถามได้นะคะที่ วัดโพ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามตรงนี้นั่นเองนะคะตรงนี้ก็เป็นประรำพิธีเนาะ ที่เป็นของไหว้นะคะของ ของมงคลอาหารมงคลต่างๆ โอ้ คนหายไปเยอะเลยพอหลวงปู่ศิลาลงมาแล้วนะคะ อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับพิธีพุทธาภิเษกวันนี้ที่วัดโพอีจันก็พาทุกคนมาติดตามกันเราอาจจะเข้าไปในโบสถ์ไม่ได้เพราะว่ามันแน่นแล้วก็เจ้าหน้าที่ขอสงวนให้สำหรับ ทีมช่างภาพนิ่งที่เป็นส่วนกลางของวัดด้วยนะคะ แต่ว่าจริงๆก็อาจจะขึ้นได้แหละอาจจะขึ้นได้แค่อยู่ตรงบริเวณประตูเนาะแต่ตอนนี้ก็แน่นแล้วนะคะแล้วก็ลงมาข้างล่างตามหลวงปู่ศิลาไม่ทันจริงๆก็ใครที่ดูตั้งแต่ช่วงไลฟ์แรกไลฟ์สองเนี่ยน่าจะได้เห็นหลวงปู่ไลฟ์นี้เองเหมือนกันตอนช่วงต้นจะเห็นหลวงปู่ลงมาจากโบสถ์ก็ยังไงวันนี้สาธุอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ร่วมเข้ามาชมไลฟ์พิธีพุทธาภิเษกพระกิ่งครั้งนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะสาธุบุญทุกท่านเลยนะคะ